สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิง เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเบิงเตา ที่เพิ่นใส่อิฐมวลเบา ก่อครับผม อ่า เดี๋ยวมาชมกันครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเผา อ่า เพิ่นเผาแล้วครับผม นี่ฟืนมันครับพี่น้อง นี่ครับ อิฐมวลเบาครับ ก่อ ก่อแบบนี้เลยพี่น้องเลย อ่า นี่ครับ ดูความหนาของเตาครับผม นี่ครับ ตอนนี้เพิ่นเผาแล้วครับผม มีฮอยร้าวหน่อยนึง อ้าว สวัสดีครับ เผาจักมื้อแล้วนี่ เผาได้จักมื้อแล้ว
สามมื้อ
สามมื้อนี่ โอ้ แต่มันมีฮอยร้าวอยู่เลยเนาะหน่อยนึง
เออมันเล่า
อืมบ่มีหยัง ร้าวตัวเก่ามัน
เอ้ย โอ้
แต่ว่า แต่ว่าบ่ค่อยฮ้อนเนาะ มือจับมันสิจับเลยครับผมนี่บ่ฮ้อนเลย
บ่ฮ้อนเลย
นี่เบิ่งสีมันเปลี่ยนล่ะ มัน มันไหม้ เผาได้สามมื้อแล้ว ปกติใช้เวลาเผาจักมื้อนี่ คันเตาใหญ่ส่ำนี้นี่ หึ
นี่บ่
โอ้ ตัวนี้เจ้าเจ้าลีไว้บ่นี่
ประมาณสามมื้อสี่มื้อ สามมื้อสี่มื้อก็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 นั่นแล้ว
สี่มื้อก็เนาะ เพราะ เพราะมันเตาใหญ่เนาะ
แม่น
อันนี้ปากมันปล่อยไว้ส่ำนี้
ปล่อย เออ พอมันติดแล้วก็ปล่อยไว้
อืม
ปล่อยไว้ทำแปลวมันนะ
มันล่ม เพิ่นเอาสังกะสีเฮ็ดท่อมัน ท่อระบายมัน <laughs> นี่ครับ โอ้ ใช้เวลาประมาณสี่มื้อครับผม เตานี่ เตานี่จักสอบ คราวที่แล้วออกจากได้จักสอบ คราวที่แล้วออกได้จักสอบ
มัน มันยัดบ่ได้เต็มที่หรอก
เออ ประมาณ
เต็มที่
เออ
เพราะมัน มันบ่ได้
คันเต็มที่ได้จักสอบ
คันเต็มที่อยู่ อยู่ประมาณเกือบเจ็ดสิบน่ะ
โอ้ เต็มที่ประมาณเจ็ดสิบสอบ <laughs> สุดยอดเลยเนาะ เออ คันตัดอย่างดีๆนี่ได้เจ็ดสิบสอบเลย อ่า ถือว่าใหญ่แฮงครับผม นี่เตาตัวนี้ ใช้อิฐมวลเบาในการก่อ อ่า มันเป็นรอยแยกระหว่างนี่ครับ ฝาปิดมันนะ พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดฝาปิดไว้มันก็แยกหน่อยหนึ่ง เพิ่นก็เอาดินผสม เอาดินเหนียวผสม เฟี้ยงแล้วก็อุดครับผม อ่า ไม้เพิ่นบ่อึดพี่น้องนี่ เป็นไม้ย่างไม้ สะเดาไม้ สารพัดไม้พี่น้องเออ เอามาเผาเนาะ นี่พี่น้องมองเห็นอยู่นี่นี่นะ ก็จะได้อยู่เตาหนึ่งพี่น้องนี่ <laughs> พี่น้องคิดเบิ่งว่า อันยัดเต็มที่ ประมาณเจ็ดสิบสอบครับผมเตาเดียวครับ อ่านี่ครับ วัตถุดิบ อ่า วัตถุดิบนะ แล้วก็ถือว่า เก็บความร้อนเนี่ย ถือว่าบ่ร้อนพี่น้องนี่ขนาดว่ามันใหม่เพิ่นเผาได้สามมื้อแล้วเนาะ มันใหม่หมดแล้วเลยพี่น้องนี่ใหม่ใหม่แล้วแต่ว่าความร้อนนี่อุ่นๆแค่อุ่นๆครับผมนี่ เอามือจับที่อุ่นๆ อืม เพราะว่าความหนาของเขาประมาณนี้พี่น้องนี่พี่น้องเบิ่งติล่ะ ความหนาของอิฐมวลเบาเนาะเพิ่นเพิ่นนอนแบบนี้เลยครับนี่ อืม มันก็เลยเก็บความร้อนได้ดีครับอ่า นี่แล้วก็ถ่านก็ เป็นถ่านดีแฮงครับ ถ่านกล้าดี <coughs> เตานี่เตานี่กับเตาโตพอแล้วๆกับพอๆกันกับความความใหญ่เนาะ ความกว้างใหญ่พอๆกันครับ น่าจะประมาณ สองเมตรถึงสามเมตรครับผมนี่ สูงก็ประมาณสองเมตรเนาะ สองเมตรกว่าอยู่ครับนี่ความสูง สุดยอดเลย เตา อืม ตัวนี้เจ้าใส่แนวตั้งแนวนอนนี่เจ้าเลี้ยงเลี้ยงไม้
โอ้
เลือกเพิ่นเพิ่นเลี้ยงไม้เข้าไปไหม
โอ้อัน ไม้นี่ตั้งก็ได้นอนก็ได้
เออแต่ตัวนี้ใส่ทั้งตั้งทั้งนอนบ่
ที่ว่ากันโตมันสั่นเขาก็ ตั้งตั้งตั้งโต
เออ
ก็เป็นกันกันมันยาวเขาก็นอนเอา
เออ
แล้วแต่ไม้เขาตัดมาจังซี่นะ
เออแล้วแต่ไม้เนาะ
เออเพราะว่ามันตั้งมันตั้งยากเด้ว่าเขาอยู่มันมันอย่ามันหลบใจ
เออ เอาทั้งแนวตั้งแนวนอนผสมกันเลย
แล้วแต่สิยัดได้นะ
อืม แล้วแต่ที่ยัดได้เนาะ มันก็แม่นอยู่ดอกเพราะว่าไม้มัน
แต่ว่ามันแน่น
ไม้มันงอไปงอมามันบ่ได้ตรงเลย
เออ มันบ่ได้ไม้งามงาม
อืม
นี่คือมีให้จ้างจ้างคนนั้นตัดให้
โอ้
จ้างมันนั่นนี่มันตัดให้
<laughs> เออ
มันจังสั่น
ตัวนี้มะม่วงบ่เนี่ย
แม่นมะม่วงอยู่ในสวนเขาเขาให้
เออ
ตัดออกตัดเอา
มะม่วงนี่ไม้มะม่วงเป็นถ่านดีบ่
เป็นเป็นดี
ถ่านดีคือกันบ่
ทางบ่ดีได้ไปนั่นมันสันสา
โอ้ซ้ำซานี่บ่เป็นถ่านบ่ดีเนาะ
บ่เรื่องเลย
โอ้
เดี๋ยวเขาชุดนั่นแหละ
ซ้ำซามันเป็นไม้เนี่ยอ่อนเลยเขาเอาไปเฮ็ดพวกแกะสลัก
มันเบามันเบา
เอาไปแกะสลักหยังดี
เออเบาเป็นเบาเบาเป็นทานดีอยู่แต่ว่ามันเบาแห้ง
เอามาเผาถ่านบ่ดีดอก โอ้มันเบา
มันบ่กล้า
มันบ่กล้าเนาะ
บ่กล้า เตาเตาทีแรกอะเอาเตาวางเอาออกก่อน
อืมแต่ว่าไม้ม่วงนี่ใส่ได้อยู่
ได้ได้ได้
อืม ไม้ม่วง ตัวนี้ไม้ม่วงไม้ย่างไม้จิก ไม้สะเดา เอาคลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับครับผม เดี๋ยวตอนเพิ่นเอาออกเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกทีนึงครับผมเอาคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ